สวัสดีจ้า วันนี้ครัวแม่ผึ้งมีเมนูไส้อ่อนทอดกระเทียมพริกไทยใส่งากรอบหอมอร่อยมาฝากจ้า มาเริ่มต้นด้วยตำกระเทียมพริกไทย ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา ใส่แป้งทอดกรอบลงไป 1 ช้อนชาจ้ะ จะได้เป็นกระเทียมเจียวที่หอมกรอบแล้วก็อร่อยมากๆเลย แล้วก็นำเครื่องที่เราตำเอาไว้ไปเจียวค่ะ ให้หอมกรอบ ง่ายๆเท่านี้เราก็จะได้กระเทียมพริกไทยที่หอมกรอบอร่อยจ้า วันนี้แม่ผึ้งใช้ไส้อ่อน 500 กรัมค่ะ มีวิธีการล้างไส้อ่อนแบบง่ายๆ จะใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ดูกันได้ ส่วนสูตรและส่วนผสมก็ตามที่แม่ผึ้งจัดไว้ให้เลยค่ะ มาเริ่มปรุงกันเลย แม่ผึ้งก็จะใช้ไส้อ่อนที่ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ บวกกับกระเทียมพริกไทยรากผักชี ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ผงปรุงรสหมูเล็กน้อย แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ เพื่อปรับรสให้กลมกล่อมยิ่งขึ้น เติมด้วยเกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา ผสมให้เข้ากันแค่นี้นะคะ ไส้อ่อนของเราก็หอมมากๆเลย เติมแป้งทอดกรอบแล้วก็งาขาวลงไปค่ะ เพิ่มความหอมแล้วก็กรอบอร่อยให้กับไส้อ่อนของเรา เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้แป้งละลายเข้ากัน เสร็จแล้วก็นำไปหมักแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ นำไส้อ่อนที่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปทอด แม่ผึ้งจะใช้น้ำมันปาล์มใส่เยอะหน่อยนะคะ เวลาทอดนะคะ ไส้อ่อนจะได้กรอบอร่อยทั่วทั้งชิ้น เมื่อน้ำมันค่อยๆร้อนก็เริ่มใส่ไส้อ่อนลงไปได้เลยค่ะ ทอดจนไส้อ่อนนะคะ กรอบเป็นสีเหลืองทองทั้งสองด้าน น่าทานแบบนี้ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำน่าทาน โรยด้วยกระเทียมพริกไทยหอมกรอบที่เราได้เจียวไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูไส้อ่อนทอดกระเทียมพริกไทยใส่งาขาว กรอบหอมอร่อยแบบง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้ง ทานกับอะไรก็อร่อยนะคะ ถ้าท่านชอบการทำอาหารแบบง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้ง กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามได้เลยค่ะ